หากคุณจินตนาการว่าตัวเองหลุดเข้าไปในโลกยุคไดโนเสาร์ คุณคงจะนึกถึง ที เร็กซ์ ที่คำรามดังกึกก้อง หรือแบล็คคิโอซอรัสคอยาวที่เดินผ่านป่า ภาพจำเหล่านี้คือภาพอันคุ้นตา จากหนังหรือสารคดีที่เห็นบ่อยๆ แต่หากจะนึกถึงโลกไดโนเสาร์ในแผ่นดินไทยล่ะ ภาพในหัวของคุณจะเป็นอย่างไร นั่นคือความท้าทายที่ทีมงานเราต้องเผชิญในการถ่ายทอดเรื่องราวของสัตว์ยักษ์เหล่านี้ในดินแดนไทยที่ไม่เหมือนที่ใด เราต้องสร้างโลกยุคก่อนประวัติศาสตร์ให้สมจริงที่สุด พร้อมกับสื่อสารเรื่องราวทุกมิติของสัตว์ดึกดำบรรพ์ที่เคยอาศัยอยู่บนแผ่นดินเดียวกับเรา ซึ่งงานนี้ไม่เพียงแค่การนำเสนอสิ่งที่เคยมีอยู่ แต่ยังเป็นการเปิดประตูสู่โลกที่หลายคนอาจไม่เคยรู้มาก่อน นี่คืองานที่จะเชื่อมโยงอดีตกับปัจจุบันเพื่อให้คนรุ่นใหม่ได้เรียนรู้และสัมผัสมรดกธรรมชาติที่แสนยิ่งใหญ่และสวยงามเหล่านี้ เบื้องหลังการจัดนิทรรศการไทโนเสาร์ศูนย์รวมสัตว์ดึกดำบรรพ์พันธุ์ไทย เมื่อหลายล้านปีก่อน บนแผ่นดินไทยเคยมีไดโนเสาร์และสัตว์โบราณที่น่าอัศจรรย์นานาพันธุ์ปกครองอยู่ ก่อนที่พวกมันจะหายไป และทิ้งร่องรอยที่บอกเล่าเรื่องราวอันยิ่งใหญ่และลึกลับของมัน ไดโนเสาร์ไม่ได้เป็นเพียงแค่สัญลักษณ์ของความยิ่งใหญ่ในประวัติศาสตร์โลก แต่ยังเป็นส่วนหนึ่งของมรดกทางธรรมชาติที่ส่งต่อมาให้มนุษย์ได้ศึกษาและค้นหา เรื่องราวของไดโนเสาร์ไทยจึงไม่ใช่แค่ประวัติศาสตร์บทหนึ่งของโลก แต่ยังเป็นสะพานเชื่อมอดีตกับปัจจุบัน ผ่านการค้นพบใหม่ๆ ที่ยังคงเกิดขึ้นอยู่เสมอ ในช่วงกว่า สี่สิบ ปีแห่งการศึกษาซากดึกดำบรรพ์ในประเทศไทย มีนับร้อยชนิดที่ได้รับการค้นพบและตั้งชื่อให้เป็นชนิดใหม่ของโลก แต่การรับรู้เกี่ยวกับพวกมันยังคงค่อนข้างน้อย หากเทียบกับไดโนเสาร์จากประเทศฝั่งตะวันตก จุดนี้จึงเป็นจุดสำคัญที่ทำให้ทีมงานของเรามีความมุ่งหวังที่จะทำให้ไดโนเสาร์และสัตว์ดึกดำบรรพ์ไทยเป็นที่รู้จักมากยิ่งขึ้น ย้อนกลับไปในปีพ.ศ. สองพันห้า ร้อยหกสิบหก ทีมงานของเราได้รวบรวมข้อมูลและเผยแพร่หนังสือ ดึกดำบรรพ์พันธุ์ไทย เพื่อถ่ายทอดเรื่องราวของสิ่งมีชีวิตยุคก่อนประวัติศาสตร์ในประเทศไทย ให้คนไทยได้ตระหนักถึงการมีอยู่ของพวกมัน ซึ่งคอนเซปต์ของหนังสือเล่มนี้ในที่สุดก็ได้รับการต่อยอด และกลายเป็นนิทรรศการไทโนเสาร์ในที่สุด และต้องขอขอบคุณโอกาสที่พวกเราจะได้แสดงความทะเยอทะยานของเยาวชนรุ่นใหม่ในการเล่าเรื่องราวกว่า สามพัน ล้านปีของประเทศไทย โอกาสอันยิ่งใหญ่จากผู้ให้กำเนิดนิทรรศการไทโนเสาร์
ครับ ผมชื่อพิริยาวัชจิตพันธ์นะครับ เป็นผู้ก่อตั้งพิพิธภัณฑ์ที่ชื่อว่าท่าพิพิธภัณฑ์ แล้วก็ในครั้งนี้ท่าพิพิธภัณฑ์เนี่ยได้ทำนิทรรศการขึ้นมาชื่อว่า THAINOSAUR นะก็คือไทโนเสาร์ในภาษาไทย สาเหตุที่ทำนิทรรศการนี้ขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าอยากจะให้สาธารณชนเนี่ยได้รับรู้ว่าประเทศไทยเราเนี่ยจริงๆมีไดโนเสาร์และก็สัตว์ดึกดำบรรพ์ที่เคยอยู่ในดินแดนสยามบ้านเราเนี่ยมากมายเต็มไปหมดนะครับ เพราะว่าหลายๆคนคงคุ้นเคยกับไดโนเสาร์ต่างประเทศ T-Rex Triceratops นู่นนี่นั่น แต่ว่าของไทยเราเนี่ยแปลกมากที่คนรู้จักน้อยนะครับ ก็เลยจัดนิทรรศการนี้ขึ้นมาเพื่อให้รู้ว่าเรามีอะไรมากมายเหลือเกินนะครับ แล้วจะได้เกิดความหวงแหน แล้วก็ภูมิใจในสิ่งที่เรามีอยู่ครับ
ในนิทรรศการนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการรวบรวมพวกสัตว์ดึกดำบรรพ์นะครับที่มีความน่าสนใจ แล้วก็รวบรวมพวก ไดโนเสาร์ทั้งหมด สิบสาม ชนิดนะครับในบ้านเราไม่ว่าจะเป็นโครงกระดูกหรือว่าหุ่นปั้นต่างๆเนี่ยรวบรวมมาจนครบเลยนะครับ สิบสาม ชนิด นอกจากนั้นยังมีผองเพื่อนนะครับอย่างสัตว์ดึกดำบรรพ์พวกกลุ่มไม่มีกระดูกสันหลัง หรือว่าสัตว์เลื้อยคลานทะเล หรือสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำหรือแม้กระทั่งยุคหลังไดโนเสาร์นะครับอย่างช้างม้าอะไรต่างๆเนี่ยก็อยู่ในนิทรรศการนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าสิ่งมีชีวิตทั้งหมดเนี่ยเป็นสัตว์ที่ถูกค้นพบในประเทศไทยเลยนะครับทั้งหมดรวบรวมมาเป็น สัตว์สกุลใหม่ของโลกด้วยนะครับที่เจอในบ้านของเรา
ที่สร้างนิทรรศการนี้ขึ้นมาเพราะว่าเวลาเราไปมีโอกาสไปดูพิพิธภัณฑ์ไดโนเสาร์นะครับในต่างประเทศเนี่ยเราก็จะเห็นไดโนเสาร์ของประเทศนั้นๆ เห็นไดโนเสาร์ที่เขาขุดเจอในที่ต่างๆเนี่ยมากมาย แต่พอเราย้อนกลับมามองเมืองไทยเนี่ยเมืองไทยเราก็มีแหละมีในต่างจังหวัดมีหลายๆที่เนี่ยแต่ว่าเรายังไม่เห็นนิทรรศการที่พิพิธภัณฑ์ที่อยู่ใจกลางเมืองแบบนี้ แล้วก็เล่าเรื่องครบแบบนี้นะครับ เพราะแต่ละที่ที่เราเห็นในประเทศไทยเราจะเป็นเป็นพิพิธภัณฑ์ที่เล่าถึงไดโนเสาร์ที่เจอในจังหวัดนั้นๆในในเขตนั้นๆ แต่ว่ามันจะไม่ได้เล่าทั้งทั้งเรื่องตั้งแต่ยุค สมัยพาเลโอโซอิกตั้งแต่มีสัตว์อยู่ในทะเลจนเป็นไดโนเสาร์ไล่เรียงไปจนถึงมีสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแล้วก็มนุษย์นะครับเราก็อยากจะเล่าเรื่องให้มันขมวดให้มันครบครันที่สุด แล้วก็รวบรวมชนิดพันธุ์ให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้มาอยู่ในเทศกาลเดียวกัน ก็เลยเกิดแรงบันดาลใจอย่างนั้นจึงเกิดเทศกาลนี้ขึ้นมาครับ
แต่สิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับเลย นั่นคือ สิ่งมีชีวิตหลายๆตัวในนิทรรศการไทโนเสาร์นี้ ส่วนใหญ่สูญพันธุ์ไปกว่า หนึ่งร้อย ล้านปี ไม่มีญาติญาติหลงเหลืออยู่ในปัจจุบัน บางชนิดไม่มีแม้กระทั่งการค้นพบกะโหลกที่สมบูรณ์เลย เจอเพียงกระดูกสองสามชิ้น ฟันสองสามซี่ และที่น่าประหลาดใจไปกว่านั้น บางชนิดมีการค้นพบกระดูกเพียงชิ้นเดียวเท่านั้น แล้วเหตุใดล่ะ นักบรรพชีวินวิทยาจึงสามารถจำลองรูปร่างหน้าตาของมันออกมาได้ราวกับเคยเห็นพวกมันเมื่อครั้นยังมีชีวิต
ในการที่เราจะจำลองไดโนเสาร์ขึ้นมาเนี่ย คือแน่นอนอยู่แล้วว่าพวกไดโนเสาร์พวกนี้ หลายๆตัวสูญพันธุ์ไปมากกว่าหนึ่งร้อยล้านปีนะครับทำให้เป็นความท้าทายอย่างหนึ่งที่เราอยากจะนำสัตว์พวกนี้กลับมาได้เนี่ยมันต้องมีกระบวนการมากมายนะครับเพราะพวกมันเนี่ยตายไปแล้วจริงๆนะครับ
การสร้างไดโนเสาร์ขึ้นมาใหม่ นักบรรพชีวินวิทยาเรียนรู้เรื่องราวของพวกมันจากซากฟอสซิลที่พบ การศึกษาโครงกระดูกและกล้ามเนื้อ ช่วยให้เราเข้าใจว่าพวกมันควรมีรูปร่างเป็นอย่างไรและเคลื่อนไหวอย่างไรเมื่อครั้งพวกมันยังมีชีวิต นอกจากนี้การเปรียบเทียบพวกมันกับไดโนเสาร์ที่ยังมีชีวิตอยู่ในปัจจุบัน ซึ่งก็คือนก ช่วยให้เราสามารถอนุมานพฤติกรรมรวมไปถึงเนื้อเยื่ออ่อนที่ไม่ปรากฏในบันทึกฟอสซิลได้อีกด้วย
แล้วก็การที่เราจะจำลองสัตว์ดึกดำบรรพ์ขึ้นมาสักตัวเนี่ยมันก็ต้องมีการอาศัยพวกข้อมูลจากนักบรรพชีวินวิทยานะทั้งในและต่างประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นการจำลองเกล็ดขนสี หรือผิวหนังอะไรต่างๆเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานรองรับทั้งหมดนะครับ อย่างที่เราเห็นตอนนี้คือลักษณะของเกล็ดต่างๆไม่ว่าจะเป็นเกล็ดบริเวณด้านข้างของหัวไหล่หรือเกล็ดบริเวณ สีข้างลำตัวต่างๆเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมี paper รองรับหมดนะครับซึ่งบางทีอาจจะเป็นญาติห่างๆหรือญาติใกล้ชิดก็ได้ที่มีการค้นพบในส่วนนี้นะครับคือเราไม่ได้เจอส่วนผิวหนังอย่างนี้ในไดโนเสาร์ไทยเนาะเพราะงั้นเราก็ต้องมีการเทียบเคียงกับญาติๆในต่างประเทศบ้างนะครับดังนั้นการที่เราจะจำลองมันขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องมีหลักฐานรองรับเสมอนะครับ
และด้วยเทคโนโลยีในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด อันล้ำสมัย งานวิจัยจากทั้งทางฝั่งสหรัฐอเมริกาและจีน จึงสามารถนำกล้องจุลทรรศน์อิเล็กตรอน ส่องเข้าไปสำรวจองค์ประกอบของผิวหนัง หรือเส้นขนของไดโนเสาร์หลากหลายชนิด และพบว่าพวกมันมีสีสันสวยงามยิ่งกว่าที่เคยคิดกัน บางชนิดมีลำตัวสีน้ำตาลแดง ช่วยพรางตัวจากนักล่า บางชนิดมีลำตัวสีดำคล้ายอีกา และบางชนิดยังมีขนสีสดใสเหลือบรุ้ง สวยงามเทียบเท่ากับนกในปัจจุบัน ดังนั้น ในนิทรรศการไทโนเสาร์นี้ ทีมงานจึงพยายามถ่ายทอดสีสันอันสดใส ให้กับสัตว์ดึกดำบรรพ์สัญชาติไทยหลายชนิดที่จัดแสดงอยู่ที่นี่
หนึ่งในองค์ความรู้ใหม่ที่น่าทึ่งที่เราค้นพบในบันทึกฟอสซิลของไดโนเสาร์คือเส้นขนและเม็ดสี เราพบว่าไดโนเสาร์หลายชนิดมีขน และภายในฟอสซิลขนนั้น บางครั้งโครงสร้างของกระเปาะเม็ดสีหรือเมลาโนโซมก็ถูกเก็บรักษาไว้ด้วย ซึ่งแสดงให้เห็นว่าแท้จริงแล้วไดโนเสาร์นั้นมีสีสันที่สดใสเช่นเดียวกับนกในปัจจุบัน หน้าไปหน้าไปต้อง
อันนี้ reference
ต้องถอยใช่ไหมถอยครับ
ถอยดวงตา
เดี๋ยวผมปะปะให้ก็ได้ครับ
ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้
ได้เคนปะให้
ดังที่ทราบกันนั้น หน้าที่ของทีมที่ปรึกษาคือจะต้องตรวจสอบ คาดการณ์ และสันนิษฐานอย่างสมเหตุสมผล เพื่อให้สิ่งมีชีวิตแต่ละตัวมีรูปร่างหน้าตาสมจริงที่สุด ถ้าอย่างนั้น การจะรวบรวมหลักฐานเพื่อที่จะสร้างสรรค์สัตว์ดึกดำบรรพ์ขึ้นมาสักตัวนั้น มีความท้าทายและยากง่ายเพียงใดกันบ้างครับ
ก็ ถ้าเป็นในส่วนของงานวิชาการอย่างเงี้ยครับขอจะยกตัวอย่างของบางส่วนที่ผมทำเนาะก็อย่างเช่น สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมแมมมอลอย่างเงี้ยครับ จะข้อมูลอาจจะหาค่อนข้างยากหน่อยเพราะด้วยความที่ข้อมูลเนี่ยอาจจะมีน้อยก็เลยต้องหาของหลายๆแหล่ง ทั้งในของต่างประเทศและก็ของในประเทศเราเองก็พยายามหาเพื่อที่จะมา support และได้เรื่องราวเกี่ยวกับตัวสัตว์ดึกดำบรรพ์ให้ได้มากที่สุดนะครับว่าจะต้องเสนอออกมายังไง ก็ถ้า in case ว่า อาของในตัวบ้านเราข้อมูลมันน้อยซะจริงแบบอาจจะไม่ได้มีข้อมูลอธิบายอะไรเลยนะฮะอันนี้อาจจะต้องใช้ อ้างอิงจากของต่างประเทศมาหน่อยซึ่ง บางทีอะครับในของ ส่วนของต่างประเทศอาจจะอธิบายได้เยอะกว่าของบ้านเราและอาจจะเจอสมบูรณ์กว่าของบ้านเราแต่ทั้งนี้ครับด้วยชิ้นตัวอย่างที่มันเหมือนกันอาจจะเป็นสัตว์ชนิดเดียวกันชนิดเดียวกันก็เอามาเทียบกันได้ครับประมาณนั้น
และกรณีที่ซากดึกดำบรรพ์บ้านเราบางชิ้น มีรายงานการค้นพบเพียงสั้นๆ อาจมีเพียงหนึ่งหน้า หรือท้าทายไปกว่านั้น บางตัวมีการกล่าวถึงเพียงย่อหน้าเดียวเท่านั้น สิ่งใดล่ะ ที่ทำให้ทีมงานมีความมั่นใจพอที่จะนำเสนอสิ่งมีชีวิตตัวนี้ออกมาได้
ก็โดยหลักๆจะเป็นข้อมูลทางสันฐานวิทยานะครับหรือว่าตัว รูปรูปร่างหรือว่าถ้าถ้าศัพท์วิชาการจะเรียกว่า morphology เนาะ เทียบลักษณะของ morpho เนี่ยว่ามีความใกล้เคียงกันยังไงเหมือนกันยังไงอะไรประมาณนี้ครับ
หลังจากที่ฝ่ายวิชาการรวบรวมข้อมูลที่หลากหลายมาให้แล้ว ก็มาถึงคราวที่เราฝ่ายบรรพศิลป์จะเริ่มจำลองพวกมันขึ้นมาในขั้นตอนต่อไป